การนำเสนอบริบท ความเป็นมาของโรงเรียนบ้านประพาสและแนวทางการน้อมนำพระบรมราโชบาย สู่การปฏิบัติของในหลวงรัชกาลที่สิบ ทั้งสี่ด้าน โรงเรียนบ้านประพาสตั้งอยู่เลขที่ห้า หมู่สี่ ตำบลกรอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประพาสดำรงตำแหน่งโดย นายพชรพลเปี่ยมเต็ม และมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งสองท่าน ได้แก่นางสุกัญญาทวีการ นายจตุพลปัญจธรรมกุล และมีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คน โรงเรียนบ้านประพาสได้น้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติทั้งสี่ด้านในสถานศึกษาประกอบด้วย ด้านที่หนึ่ง วิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดทัศนคติที่ดีและถูกต้องต่อบ้านเมือง มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยมีกิจกรรมที่ปลูกฝังของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้ผู้เรียน อาทิ กิจกรรมต่อต้านยาเสพติดกิจกรรมสภานักเรียน เป็นต้น ด้านที่สอง มีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนทำดีด้วยหัวใจ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกสาธารณะ และบ่มเพาะความดีอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่สิบ ผ่านการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ทำดี จิตอาสา พัฒนาบวร โดยผ่านการดำเนินงานทางกิจกรรม อาทิ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมสุขสดใสหัวใจใฝ่ธรรม กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ เป็นต้น ด้านที่สาม หนึ่งนักเรียน หนึ่งอาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะอาชีพ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงอนาคตภายภาคหน้า ทักษะอาชีพทั่วโลกยกให้เป็นทักษะสำคัญ ไม่น้อยไปกว่าความเป็นเลิศทางวิชาการ โรงเรียนบ้านประพาสได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดการศึกษา เพื่อส่งเสริมความรอบรู้ด้านการประกอบอาชีพ โดยบูรณาการทักษะอาชีพ ด้านกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เข้าไปในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้มีทักษะชีวิต ให้เหมาะสมกับช่วงวัยของผู้เรียน โดยผ่านการดำเนินงานกิจกรรม อาทิ โครงการส่งเสริมสุนทรียภาพ ชมรมดนตรี ชมรมนาฏศิลป์ ชมรมศิลปะ เป็นต้น ด้านที่สี่ จิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดี เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสาทำด้วยหัวใจ โดยไม่หวังผลตอบแทน ซึ่งทำให้เกิดความดีงาม แก่เพื่อนมนุษย์ โดยเต็มใจ และพร้อมที่จะทำจิตอาสา เพื่อสังคมและส่วนรวม โดยผ่านการดำเนินงานกิจกรรม อาทิ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรม ห้าสอ ห้องเรียนสะอาด กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรม Big Cleaning Day เป็นต้น การนำเสนอคลิปวิดีโอของโรงเรียนบ้านประพาส จึงได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาบูรณาการกับพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ สิบ โดยโรงเรียนบ้านประพาสมีการจัดตั้งศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งนักเรียนเข้าไปศึกษาเรียนรู้ และมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เช่น การปลูกพืชผักสวนครัว รั้วกินได้ การดูแลเลี้ยงปลา การทำเกษตรผสมผสาน การใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการเรียน ซึ่งจากการดำเนินงานเป็นการปลูกฝังให้ผู้เรียนเกิดพฤติกรรมตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง